ไม่เป็น
เข้าลงเขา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 อะไรเด้อ
บอกว่าอะไรดีอ่ะ
เออไว้เจอ
บอกว่าพรุ่งนี้เจอกัน
งานนู้นทั้งเรื่องไทยอ่ะ
งานปิดงาน
หนูก็สังเกตเหมือนกัน เขาบอกใช่ไหมใช่ไหมเออ
ข้าวคนนี้ทำงานงานนี้ทำงาน
ดูทรงผมดูดิ ไม่เป็นทรงแล้วค่ะ
งานเราไปต้องที่
ว่าเหงื่อออก
แล้วก็กลับมาก็นี่เลยมาแวะกรุงเทพเลยกรุงเทพ
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ โอ้โหเขาบอกว่าอย่าเพิ่งลงเขาจะดูเหรอเนี่ย พวกหนูจะไปแล้วอ่ะ เฮ้ยตกใจ หน้าตาน่ากลัว โห เห็นกล้อง อย่างนี้เอาหนึ่งสองสาม
น่ารัก
ฮ่าตลก ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
สาวน้อยแก้มป่องน่ารักมาก
อ้าวเห็นกล้อง เห็นกล้อง เห็นเห็นไม่ใช่
ป้าฝนป้าแจง
ค่ะ จนกว่ากล้องจะไป
ช่องลุงมันโดนลุงไม่ลงคลิปบ่อย น่าจะโดนปลดการมองเห็นนิดหน่อย
ลง
มันเลยไม่เห็นเยอะนะคะ ดูย้อนหลังนะคะ คุณ เอฟ ซี ค่ะ
ไปร้องต่อที่บ้านก็ได้ร้อน <laughs> ไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวพ่อพ่อแม่ตามไปบ้านหนู
น่ารัก
ยังไม่อยากลงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า โดนดุ
น่ารักมากนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บายบายค่ะ ลูกสาวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูใครเอาลำโพงไป เขาบอกลำโพงหาย เขาบอกลำโพงหาย ให้ลำโพงหายเขาบอกลำโพงหาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ หนูไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะว่าแม่จ๋า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอ้ยใจเย็นดิ ลุง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่แม่หลับฝันดีถึงต้นข้าว แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ค่ะลูกฝันถึงทุ่งข้าวทุกวันละจ้า
เดี๋ยวเพิ่งดิลุง เฮ้ย
พ่อบิน
เกี่ยวกันเอาเลยเนาะ
โอ้โหพ่อ